อือหือ อือหือ มาครับ อือหือ
My beat, my bitch, fuck booties I hit. Big booty, my shit, get fucked, my dick. High fuck, hell yeah, get fucked, this hell, fuck nigga pray, might kill myself.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม บอกเลยว่า แค่กินเนี่ยก็มาแล้วครับถึงความเผ็ดหรือเปล่าเนี่ย บวกกับผัดผักโง่ๆนะครับ ผัดผักของเรา มากินกับแก้มนะครับผม มาครับ แล้วเราจะลองชิมนะครับอันนี้จะผมซื้อมาที่ หน้ามอราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ ก็คือตลาด หน้ามอนั่นเองใครที่อยู่ราชภัฏร้อยเอ็ดก็น่าจะรู้นั่นแหละ นะครับผมทุยเรามาชิมคำแรกเลยนะครับผม คำแรกเลยนะครับผมจัดไป รสชาติจะออกมันๆเผ็ดๆนะครับ จะเป็นสไตล์เกาหลีนะครับ ลองอีกคำหนึ่ง อร่อยอยู่นะทุกคนนะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับราชภัฏร้อยเอ็ด แล้วแก้มกับผักผัดผักหน่อยนะครับ ถึงน้ำถึงเนื้อ บอกเลยว่าฟินจัดนะครับ โอ้ยสมัคร อันนี้ตากล้องกลืนน้ำลายกึกๆนะครับผม แต่ผมจะจงไว้ให้เขาสัก3ชิ้นนะครับ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าจงใช่ไหมภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ เหลือ ภาษากลางเขาเรียกว่าเหลือนะครับ ที่พูดจงเมื่อกี้คือเป็นภาษาอีสานเนาะ ผมก็ขอโทษทีผมลืมตัวนะครับ ครับ น่องไก่ใหญ่ๆครับผม ไก่เผ็ดเกาหลี หม่าล่า มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ กินไปเถอะ เราต้องกินให้หมดนะครับ อันนี้หมูกรอบ บวกกับไก่เป็น หมูกรอบไก่ใช่แหละ พูดที่อะไรไม่รู้ เอาละว่า ตะเกียบตกนะครับ ต่อไปเราจะใช้มือกินนะครับ ผักเราก็จะใช้มือกินนะ ตะเกียบมันตกแล้วนะ มาครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ชิ้นใหญ่ๆ มาครับ